อ่าสวัสดีชาว YouTube สวัสดีชาว Facebook ทุกท่านนะครับ ก็เดี๋ยวในส่วนของคลิปวิดีโอคลิปนี้เดี๋ยวมา อธิบายววิธีการติดตั้งแกนราวลิ้น เข้ากับเข้ากันกับฝาสูบ ของรถจักรยานยนต์สี่จังหวะนะฮะ ซึ่งหลักการการติดตั้งแกนราวลิ้นเข้ากับฝาสูบของรถจักรยานยนต์สี่จังหวะทุกรุ่น มีหลักการ เดียวกันนะครับหลักการเดียวกันไม่ว่าจะเป็นฝารุ่นไหนไม่ว่าจะเป็นเวฟสมาร์ท คาเซ่ หรือว่าไทเกอร์ ทุกรุ่นมีหลักการเดียวกัน แต่ก็มีบางท่านที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ในการติดตั้งลงลงลงไปในฝาสูบ เพราะบาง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 ท่านก็คิดว่ามันมี mark กังวลเรื่อง mark เรื่องอะไร เดี๋ยวคลิปนี้จะมาไขข้อข้องใจให้ฟังครับสำหรับคนที่ไม่รู้ ส่วนคนที่รู้แล้วก็ข้ามไปได้นะไม่ต้องไม่ต้องชมก็ได้นะครับ ลักษณะของแกนราวลิ้นเนี่ย จับมาสังเกตดีนะครับ มันจะมีด้านเรียบ กับด้านที่มันนูนขึ้นมา นี่คือด้านนูน ส่วนนี้คือด้านเรียบ นี่คือด้านนูน ส่วนนี้คือด้านด้านเรียบก็คือด้านไอดีและด้านไอเสีย ด้านนูนเราไม่ต้องไปสนใจมันครับเพราะว่ามันจะมันจะอยู่เยื้องกัน มันจะอยู่เยื้องกันมันจะไม่อยู่ตรงกันแต่ว่าด้านเรียบเนี่ยมันจะอยู่ เสมอกัน balance กันเลยนะ balance กันเลยนะ นี่คือตำแหน่งศูนย์ตายบนของแกนราวลิ้น เวลาที่เราติดตั้งเข้าไปไปในฝาสูบเนี่ยเราจะต้องเอาด้านนี้ให้มันอยู่ด้านบนเสมอนะครับ สมมติว่าฝาสูบอยู่ตรงนี้แกนราวลิ้นเราก็ต้องลงไปแบบนี้ โดยที่ไม่ต้องไปสนใจจุดนี้นะจุดนี้ไม่ต้องไปสนใจนะเราให้ความสำคัญที่จุดนี้ ด้านเรียบนะครับ ยัดเข้าไปแบบนี้ เป็นเหมือนกันทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะ สำหรับรถสี่จังหวะ ตัวแคมตัวนี้มันอาจจะเก่าไปมองภาพไม่ชัดเดี๋ยวแคมตัวใหม่ให้ดู ลงทุนเบิกแคมใหม่เลยนะ เพื่อคลิปนี้ว่าเมื่อกี้มีคำถามถามมาผมก็อธิบาย อธิบายกลัวกลัวจะไม่เข้าใจเลยต้องเลยต้องทำเป็นคลิปให้ดู เห็นไหมครับมันจะมีด้านเรียบ แล้วก็ด้านนูน ที่มันเยื้องกัน ซึ่งมันสามารถติดตั้งแบบนี้ก็ได้ หรือจะติดตั้งแบบนี้ก็ได้ หลายๆท่านก็เลยงงครับ ที่ถูกต้องก็คือเอาด้านเรียบนะครับ ให้ขึ้นขึ้นมาอยู่ในลักษณะแบบนี้ของฝาสูบ โดยที่ไม่ต้องไปสนใจ ใส่ใจบริเวณนี้นะครับ เอาด้านนี้เป็นหลัก ปึ๊บ ถ้ายังไม่ชำนาญครับใส่ใส่มันเข้าไปแล้วใส่มันเข้าไปในฝาสูบแล้วให้เราหาอะไร มา mark จุดไว้ สำหรับคนที่ยังไม่ชำนาญครับ คือป้องกันมันเคลื่อนครับ คือเวลาที่เราจะติดตั้งเข้าไปก็ให้มันอยู่ในลักษณะแบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวมีคนไปหมุนเล่น เราก็จำตำแหน่งไม่ได้ครับสำหรับคนที่ไม่รู้ แต่ถ้าเรามีการ mark ไว้แบบนี้ ต่อให้คนหมุนเล่นขนาดไหนคราวหลังเราเรามาติดตั้งเนี่ย คราวหลังเรามาติดตั้งเนี่ย มันก็ยังจะยังยังอยู่ที่เดิมเสมอนะ mark ที่แกนรลิ้นนะครับ ไม่ใช่ไป mark ที่ลูกปืนนะ แบบนี้ โอเคนะครับ เข้าใจนะครับ เพราะว่าถ้าเราติดตั้งแบบผิดพลาดไปในโอกาสที่วาล์วกับลูกสูบจะชนกันมีแน่นอนครับ เพื่อป้องกันไม่ให้วาล์วกับลูกสูบชนกันก็ ดูคลิปนี้เป็นแนวทางครับ ก็หวังว่ามันจะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ไม่รู้นะ ขอบคุณที่เสียสละเวลารับชม ขอบคุณครับ